สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toytao การ์ดเกมครับ วันนี้จะเป็นรีวิว deck ครับจากโปเกมอนการ์ดเกมครับวันนี้จะมีเป็น deck ความมืดครับ2 deck คือ deck โอลองเกะครับของแมรี่และ deck โซโลอาร์คของเอ็นสอง deck นี้จะเป็น deck ธาตุความมืดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวคอนเซปต์ deck ครับก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง deck แรกที่จะพูดถึงครับจะเป็น deck ของโอลองเกะของแมรี่ครับอันนี้จะเป็น deck list นะครับคอนเซปต์ของ deck เนี่ยมันจะเป็นแนวกระจาย damage ไปเรื่อยๆครับโปเกมอนร่างพื้นฐานนะครับตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือเบโลบาครับจะเป็นร่างพื้นฐานของโอลองเกะนะครับอันนี้เราจะใส่3แล้วก็กิโมเป็นร่างวิวัฒนาการเราใส่มา2นะครับเพราะว่าเราจะมีลูกอมประหลาดไว้ใช้วิวัฒนาการด้วยติดไว้1ใบนะครับ deck เราไม่จำเป็นต้องรีบวิวัฒนาการนะครับส่วนร่าง EX ครับโอลองเกะก็จะมี3ใบตัวต่อไปจะเป็นยูกิวาราชินะครับตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสำคัญครับในร่างต่อไปนั้นก็คือยูกิเมโนโกะครับซึ่งตัวนี้เราจะเอามาใช้สะสม damage นะครับเพราะความสามารถของเขาเนี่ยในตอนช่วงตรวจสอบสถานะของโปเกมอนนะครับเขาจะต้องวาง damage 1ตัวให้กับโปเกมอนที่มีความสามารถแต่ยกเว้นตัวเขาเอง ตัวต่อไปมาชิมาชิระครับตัวนี้เรียกว่าจะเป็นสามัญถ้า deck ไหนมีใส่พลังงานความมืดนี่แปะไปไว้ได้เลยใช้ได้แน่นอนใน turn ฝ่ายเราครับเขาจะสามารถเอาตัวนับ damage จากโปเกมอนฝ่ายเราเนี่ยโยนให้ฝ่ายตรงข้ามได้3ตัวนะครับก็คือ30 damage เลยแต่ว่าเขาต้องมีพลังงานธาตุมืดติดอยู่กับตัวก่อนอีก2ตัวจะเป็นซูโบมีกับมาราคาจิครับ2ตัวนี้ก็เอามาใช้เล่นต้นเกมได้ครับอย่างซูโบมีเนี่ยเขาตีแล้วอีกฝ่ายนึงเนี่ยจะใช้ item ออกมาจากมือไม่ได้นะครับมาราคาจินี่ก็ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งต่อสู้ครับแล้วได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามแล้วหมดสภาพนะครับเขาจะวางตัวนับ damage ให้กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ย6ตัวเลย ซึ่งก็จะเป็นการช่วยสะสม damage ให้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งโอลองเกะของเราเนี่ยเขาจะมีท่าต่อสู้ครับพลังโจมตีอยู่ที่180 damage แล้วก็สามารถทำ30 damage ให้กับโปเกมอนที่อยู่ในตำแหน่ง bench นะครับ1ตัวซึ่งโอลองเกะเนี่ยเขาจะมีเลือดอยู่ที่320นะครับก็ถือว่าตัวค่อนข้างใหญ่สามารถยืนได้นานถ้าเกิดว่าไม่โดนแบบ one hit นี่ก็คือมี damage สะสมไว้กับตัวแล้วก็ให้มาชิมาชิระเนี่ยโยน damage คืนให้ฝ่ายตรงข้ามไปแล้วถ้าเกิดว่าเล่นได้ท้ายๆเกมบางทีเขาอาจจะมีการกดดิสดีโวเนี่ยเพื่อยกโปเกมอนร่างวิวัฒน์เนี่ยกลับไปเป็นร่างที่แล้วอันนี้อาจจะล้มทีหลายตัวเลยในส่วนของเทรนเนอร์ครับก็จะมีประเภทพวกบอลเนตบอลนะครับโปฟินมิตรภาพไฮเปอร์บอลใส่มา1ลูกนะครับแล้วก็ลูกอมประหลาดครับบอลเราก็จะใส่มาประมาณหนึ่งเพราะว่า deck เนี้ยครับเราจะสามารถใช้ stadium ซึ่งเราใช้อยู่2อันคือโบทาวครับกับยิมสไปทาวนะครับซึ่ง2อันเนี้ยจะใช้ช่วยในการหาโปเกมอนครับโบทาวเนี่ยเขาจะหาโปเกมอนร่างพื้นฐานครับที่เป็นโปเกมอนที่ไม่มีกฎนะครับส่วนยิมสไปทาวนะครับจะใช้หาโปเกมอนของแมรี่โดยเฉพาะเลยครับรอบละ1ตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้น deck นี้นี่ค่อนข้างจะหาโปเกมอนค่อนข้างไม่ได้ยากมากครับยกเว้นโปเกมอนที่นอกเหนือจากโปเกมอนของแมรี่ครับอันต่อไปคือเป้หามยามราตรีครับอันนี้เราจะเอามาไว้ใช้เก็บโปเกมอนหรือพลังงานพื้นฐานครับในตำแหน่งทิ้งการ์ดกลับขึ้นมือได้เพราะว่าโปเกมอนเราเนี่ยบางตัวเนี่ยเลือดค่อนข้างจะน้อยครับถ้าเกิดว่าเขาโดนน็อกหรือทำให้หมดสภาพไปเนี่ยเรายังสามารถกู้เขากลับมาได้ครับ Counter Catcher ครับใส่มา3 deck เราค่อนข้างจะเป็น deck ที่เล่นช้าครับต้นเกมเราจะต้องเอาโซโบมิไปแลกนะครับซึ่ง Counter Catcher เนี่ยจะช่วยให้ทำงานเหมือนคำสั่งของบอสนะครับแต่เงื่อนไขเนี่ยคือรางวัลของเราจะต้องตามของฝ่ายตรงข้ามนะครับสลับการ์ดพลังงานนะครับอันนี้เราจะเอามาเผื่อไว้ใช้สลับพลังงานกับโปเกมอนนะครับยกตัวอย่างเช่นโปเกมอนของเราเนี่ยโอลองเกะเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการ search พลังงานนะครับตอนที่เขาวิวัฒนาการออกมาเนี่ย5ลูกแล้วก็ติดให้กับโปเกมอนของแมรี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนเราเอามาช่วยย้ายให้มาชิมาชิระอย่างเงี้ยนะครับกรณีที่เราไม่สามารถจั่วเองได้เราก็สามารถแบบใช้โอลองเกะเนี่ยติดให้กับโปเกมอนตัวอื่นของแมรี่แล้วก็ย้ายให้มาชิมาชิระอีกทีหนึ่ง ACE SPEC ใบต่อไปก็จะเป็นกล่องลับครับการ์ดใบนี้ทิ้งการ์ดในมือเพิ่มอีก3ใบนะครับแล้วก็จะ search trainer ได้4ประเภทเลยก็คือเรามีของทุกอย่างครับไอเทมติดโปเกมอนไอเทม trainer support ครับ stadium ซึ่ง deck เราเนี่ยใช้กล่องอันนี้จะค่อนข้างคุ้มครับหรือเพื่อนๆจะใส่เป็นใบอื่นก็แล้วแต่ความถนัดนะครับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอันต่อไปก็จะเป็นพวก Dis Evolution กับ Devolution นะครับอันนี้เราก็จะเอามาช่วย Evo ฝั่งเราแล้วก็ Devo ฝ่ายตรงข้ามในกรณีที่แบบว่าเอ้ยเราสามารถกระจาย damage ได้มากพอแล้วทำให้เขากลับไปร่างพื้นฐานหรือว่าร่างหนึ่งที่แล้วเนี่ยมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียโปเกมอนของตัวเองไปโดยที่แบบว่าอาจจะทีเดียวล้มทั้งกระดานเลยก็ได้ใบต่อไปเป็นบอร์ดฉุกเฉินนะครับเป็นไอเทมสวมใส่นะครับเพื่อลดพลังงานหนี support จะเป็นเปปเปอร์นะครับเอามาหยิบไอเทมติดโปเกมอนแล้วก็ไอเทมนะครับอย่างละ1ใบ นันจโมนะครับแล้วก็งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับคำสั่งของบอสพลังงาน9ลูกครับคันเบ็ดครับแล้วก็เป็น stadium ตามนี้เลยครับ ในส่วนของโซโลอาร์คนะครับเราก็จะใส่เป็นชุดของโซโลอาร์คนะครับเป็นโซลัวครับ4ใบแล้วก็โซโลอาร์คของเอ็นนะครับ4ใบแล้วก็จะเป็นดารุมะกะครับ สองตัวนี้เราจะใช้เป็นท่าโจมตีครับของโซโลอาร์ครับหรือตัวเขาเองเนี่ยเขาก็สามารถตีได้โดยการทำ damage ครับให้โปเกมอนตัวตำแหน่ง active ครับ90แล้วก็ตัวหลังครับอีก90 damage แต่ว่าต้องถอด Energy ทิ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีเลชิลัมของ N นะครับก็จะมีท่าตี2ท่าท่า1ตีตามจำนวนตัวนับ damage นะครับคูณ20แล้วก็ ตี170อะครับ โมโมวาโล EX ครับตัวนี้เอามาใช้สลับตำแหน่งโปเกมอนมืดนะครับให้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งต่อสู้ในกรณีที่ เราไม่สามารถหา stadium มาใช้งานได้ มาชิมาชิระนะครับเอาไว้โยน damage ครับ จิซากุมะครับพระจันทร์สีเลือดนะครับตัวนี้เอามาทำเป็น damage ปิดตอนท้ายเกมครับ คิจิคิคิสึครับ engine จัวครับ trainer support เราใส่เป็นนันจโมนะครับเกมเราค่อนข้างจะตามก็ใส่ไป4ได้เลยนะครับแล้วก็งานวิจัยของศาสตราจารย์คำสั่งของบอสครับ แล้วก็เทคนิคลับของอันซูครับเอามาช่วยติด Energy นะครับ ต่อไปเน็ตบอลไซซีไฮเปอร์บอล3โปรฟินมิตรภาพครับเอามาเรียกโปเกมอนเคาน์เตอร์แคชเชอร์ครับคันเบตครับ ยาเพิ่มพลังงานของ N ครับอันนี้เอามาติด Energy จากตำแหน่งทิ้งการ์ดให้กับโปเกมอนเบนนะครับ1ใบ ก็จะทำหน้าที่เหมือน Dark Patch เวอร์ชันของ N นะครับเราเรียกน้ำยาของ N ปราสาทของ N ครับอันนี้จะทำให้พลังงานของโปเกมอนของ N เนี่ยพลังงานในการหนีเนี่ยเหลือศูนย์เลย พระคาดหัวสู้ตายครับนาฬิกาทรายแห่งพลังอันนี้เวลาใช้ท่าทิ้ง Energy กันจะย้อนกลับมาติดให้เราได้ครับ พลังงานพื้นฐานมืดครับแล้วก็ River Sun Energy ครับอันนี้จะใช้ในกรณีที่เราใช้โปเกมอนตัวเล็กครับแล้วก็ไพ่ของเราเนี่ยตามคู่ต่อสู้อยู่เขาจะให้พลังงานเทียบเท่ากับพลังงานอะไรก็ได้3ลูกเลย ในส่วนของ deck ของ N นะครับจะเป็น deck ที่ท่าตีไม่ได้รุนแรงมากครับแต่ว่าจะมีท่าโจมตีให้เราเลือกก๊อปท่าตีได้ตามสถานการณ์แล้วก็เป็น deck ที่ trade มือค่อนข้างง่ายครับถ้าเราวิวัฒนาการเป็นโซโลอาร์คได้แล้วเนี่ยเราจะมี skill แลกเปลี่ยนนะครับก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดในมือ1ใบเพื่อจั่ว2ใบได้ เราจะได้ trade มือแล้วก็ถมหลุมไปด้วยในตัวครับอย่างเช่นเหมือนพลังงานของเราเนี่ยครับเราอยากใช้ ยาติดเราก็ใช้พลังงานเนี่ยทิ้งไปจากความสามารถนี้แล้วก็ใช้ยาเนี่ยติดกลับเข้ามาได้ เดี๋ยวเราลองไปดูในคลิปเล่นเลยแล้วกันนะครับว่า deck N เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการเล่นดีมากน้อยแค่ไหนใครสนใจอยู่ก็ลองดูได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยการกำหนดฝ่ายผู้เล่นเริ่มก่อนและเริ่มหลังนะครับโดยการใช้ลูกเต๋านะครับ ฝ่ายของ N จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วยจิซากุมะครับในตำแหน่งต่อสู้ แล้วก็เนตบอลครับ1ใบ เรียกเป็นโซโลออกมานะครับ เนตบอลใบที่2ครับ ยังคงเป็นโซโลอีกตัวหนึ่งนะครับ ติด1 Energy แล้วผ่าน turn เลยนะครับ turn ของโอลองเกะครับเนตบอล1ใบครับ เรียกเป็นซูโบมีออกมานะครับ Stadium ยิมสไปร์ทาวครับ เลือกโปเกมอนของแมรี่1ใบขึ้นมือครับ หยิบเป็นเบโลบาครับ ติด Energy ให้มาชิมาชิระแล้วหนีนะครับ เอาซูโบมีขึ้นไปครับ ทีนี้ตีเลยครับ 10 damage ทำให้ฝ่ายตรงข้ามใช้ item ไม่ได้นะครับ โมโมวาโลครับ ความสามารถของโมโมวาโลทำงานนะครับ เลือกโปเกมอนธาตุมืดนะครับ ขึ้นไปในตำแหน่งต่อสู้ แล้วติดสถานะพิษครับ ติด Energy ให้โซโลนะครับ ตัวหลังครับ ตี 20 damage ครับ ฝาก damage ไปที่ซูโบมีนะครับ ซูโบมีมีเลือดแค่ 30 นะครับ ใช้ Stadium นะครับ ยิมสไปร์ทาวนะครับ หาโปเกมอนของแมรี่ครับ เลือกเป็นกีโมของแมรี่นะครับ แล้วก็วิวัฒนาการไปที่เบโลบาเลยครับ ติดพลังงานให้มาชิมาชิระครับ ใช้ความสามารถครับโยน damage กลับไปครับ 2 ตัวครับ ความสามารถของมาชิมาชิระเนี่ยเขาจะสามารถ เอาตัวนับ damage นะครับ 3 ตัวจากโปเกมอน 1 ตัว ไปวางไว้ที่โปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 1 ตัวก็คือเลือกของฝ่ายเราแล้วโยนใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่เงื่อนไขคือเขาต้องมีพลังงานมืดติดอยู่กับตัวเขาก่อน 1 ลูกครับ เมื่อสักครู่ใช้กล่องลับไปนะครับ ทิ้งการ์ด3ใบในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ เลือกไอเทมครับ เป็นโปรฟิลมิตรภาพ ไอเทมติดโปเกมอนครับ เป็น Dis Evolution แล้วก็จะมี support แล้วก็ stadium อีกอย่างละ1ใบนะครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ เอาเท่านี้ครับ เราสับเลยครับ แล้วสั่งใช้งานโปรฟิลมิตรภาพเลยนะครับ เลือกโปเกมอนร่างพื้นฐานที่เลือดไม่เกิน 72 ตัวครับ เลือกออกมาเป็นยูกิวาราชินะครับ เพื่อที่จะวิวัฒนาการต่อนะครับ แล้วก็เป็นโลบา1ใบครับ ซูโบมีใส่ Dis Evolution ครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งหมดมือแล้วจั่ว7นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าฝั่งของแมรี่เนี่ยเขาเล่นพลาด ติด Dis Evolution เนี่ยมันต้องใช้พลังงานใส1อันนะครับ เพื่อที่จะใช้ท่า Evolution ได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือเขาตีออกธรรมดานะครับ เป็นท่าปกตินะครับ เมื่อจบ turn ครับ ทิ้งการ์ด Dis Evolution ลงในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ ก็คือไม่ได้สั่งใช้งานไอเทมนั่นเอง เพราะว่าเราต้องมีพลังงานติด1ลูกครับ เพื่อที่จะให้โปเกมอนร่างพื้นฐาน2ใบใน bench นะครับ ได้วิวัฒนาการเป็นร่างถัดไปครับ ฝั่งของโซโลวิวัฒนาการเป็นโซโลอาร์คแล้วนะครับ แล้วก็กด skill เลยทิ้งการ์ด1ใบครับ แล้วก็จั่ว2ครับ กลายเป็นนันจโมนะครับ กดไปแล้วนะครับ เอาการ์ดทั้งหมดสับเข้าใต้กองนะครับ แล้วจั่วตามรางวัลนะครับ เมื่อกี้จั่วมา7ลดมือครับ เหลือ6ครับ ฝั่งนี้ก็ได้เปลี่ยนมือครับ เป็น6ใบครับ ดารุมะกะครับ วิวัฒนาการเป็นโซโลอาร์คอีกตัวนะครับ เริ่มตั้งบอร์ดได้แล้วนะครับ ฝั่งของโซโลอาร์คใช้ความสามารถเลยครับ ทิ้งครับ1ใบครับ จั่ว2ครับ ทิ้งเป็นโปรฟินไปนะครับ เช็คนะครับโซโลอาร์คตัวหน้ามี Energy ลูกเดียวนะครับ วาง stadium ถัดไปครับ เป็นปราสาทของเอ็นนะครับ ปราสาทของเอ็นจะทำให้พลังงานในการหนีของโปเกมอนของเอ็นนะครับหายไปทั้งหมดนะครับ เอาตัวข้างหลังขึ้นมาครับ เจ็บน้อยกว่าครับแล้วผ่าน turn ครับ turn ของฝั่งแมรี่นะครับ deck แมรี่นี่ค่อนข้างจะเป็น deck ต้องคิดเยอะนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา take time สักหน่อยนะครับ ติดบอร์ดฉุกเฉินไปครับ ให้ซูบูมีตีครับฝากไป10 damage ครับ แล้วก็จะใช้ไอเทมไม่ได้ แต่เอ็นเนี่ย แพ้พืชนะครับ เลยโดน 20 damage นะ แล้วก็ยังคงใช้ไอเทมต่อไปไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ใช้ไอเทมไม่ได้อึดอัดอยู่พอสมควรครับ ตั้งบอร์ดได้แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ มี Energy ครับ ติด Energy 1ใบครับ นี่พร้อมตีแล้วครับ ตัวหลังออกวิวัฒนาการไปแล้วครับ เป็นฮิฮิดารุมะนะครับ ซึ่งถ้าโจมตีตอนนี้จะโดนตัวหน้านะครับ 90 แล้วก็โยนให้ตัวหลังอีก 90 นะครับ ถ้ากรอบท่าตีท่านี้ไป ใช้ item อะไรไม่ได้ก็ไม่มีอะไรให้เล่นเยอะครับ skill ครับ เปลี่ยนมือหนึ่งใบครับ จั่วครับ นั้นจะโมแถมไปอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ประกาศแล้วครับ เลือกท่าตีครับก๊อปท่าตีมาตีตัวหน้าตัวหลังครับ2ตัวเรียบร้อย2ไพ่ครับ เลือกเป็นกิโมขึ้นมาในตำแหน่งต่อสู้นะครับ บอร์ดฝั่งนี้นะครับซูโบมีอัดไปอย่างเดียว บอร์ดยังหลงเหลงอยู่เลยครับ ดูเหมือนโดนรีไปหลายทีครับ ถ้าจะบิกอยู่ นันจะโมไปครับ เปลี่ยนมือกันอีกรอบนึงฝั่งนี้จะได้เหลือ4นะครับ พอตีไปแล้ว2ไพ่นะครับ ฝั่งของแมรี่จะได้6ใบนะครับวางเป็นมาชิมาชิระครับ วิวัฒนาการเป็นโอลองเกะครับ skill ติดเลยครับ เลือกพลังงานธาตุมืดครับ จากใน deck ไม่เกินสูงสุดไม่เกิน5ใบนะครับ ติดให้โปเกมอนฝั่งเราที่เป็นติดชื่อของแมรี่ครับ ตามใจชอบเลย ถ้าโจมตีของโอลองเกะเนี่ยตัวหน้าจะโดน180ครับ แล้วก็จะโดนตัวหลังอีก30 damage ครับ ซึ่งฝั่งของเอ็นเนี่ยไม่มีอะไรมากันเบนนะครับติดตัวหน้า2ลูกครับ ติดตัวหลัง1ลูกครับ แต่บอร์ดของโอลองเกะยังดูหลงเหลงอยู่นะครับ ถ้าไม่เติมอะไรไปนี่น่าจะลำบากแล้วครับ ติดพลังงานให้กับมาชิมาจิระครับ แต่ไม่มีตัวนับ damage วางอยู่ที่โปเกมอนฝั่งตัวเองนะครับ ไม่มีให้โยนครับ ตีเลยครับ180ไปที่โซโลอาร์คครับ30ไปที่มาชิมาชิระครับ เขาหาพลังงานธาตุมืดมาติดอีกอันเขาโยนคืนได้นะครับ แล้วก็มีจริงๆครับติดพลังงานธาตุมืดครับให้กับมาชิมาชิระครับเอาไว้โยนคืนครับ น้ำยาเพิ่มพลังของเอ็นนะครับ ใช้ความสามารถของโซโลอาร์ครับทิ้งมือ1ใบแล้วจั่ว2ครับ ตัวที่2ครับอีกใบหนึ่งครับจั่ว2ครับ ทีนี้มาชิมาชิระเดี๋ยวน่าจะได้ใช้งานแล้วครับ เพราะว่าโอลงเกะเนี่ยเลือดค่อนข้างจะเยอะนะครับ ฝั่งของเอ็นเนี่ย damage จะไม่ได้เยอะมากนะครับ ตีตรงนี้ถ้าดูด้วยตาตอนนี้นี่ เขาเช็คหลุมครับ จะเช็คพลังงานในหลุมนะครับว่ามีเท่าไหร่ เพราะว่าฮิดารุมะเนี่ยครับจะมีอีกท่าหนึ่งคือเขาจะตี 30 damage ต่อพลังงานในหลุมของฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีพลังงานพื้นฐานกี่ใบบวกไปเลยลูกละ 30 ครับ มาชิมาชิระครับโยนคืนครับ 30 damage จากโซโลอาร์คตัวหลังครับ หนีครับ เปลี่ยนเอาตัวที่มีพลังงานขึ้นมาครับ กดท่าเลยครับ ข้างหน้าข้างหลังครับ หน้า 90 หลัง 90 ครับ มาชิมาชิระที่เจ็บอยู่แล้ว 30 damage ครับ กลายเป็น 120 damage ครับ หมดสภาพนะครับ ทีนี้เหลืออยู่ตัวเดียวโยนคืนได้แค่ 30 แล้วนะครับ โปรฟินมิตรภาพครับแต่ปัญหาของโอลองเกะก็คือบอร์ดตามจัดๆนะครับ ตอนนี้ ตั้งยูกิเมโนโกะไม่ขึ้นนะครับ ต้นเกมเนี่ยเขาจะ slow turn ด้วยซูโบมีได้เยอะก็จริง แต่โซโลอาร์คเนี่ยเขาตั้งบอร์ดได้เนี่ยก็คือค่อนข้างไวครับ trade มือง่ายครับ แล้วเขาตีตอนเรายังไม่โวเนี่ย คือเลือด 70 ส่วนใหญ่เนี่ยในยุคนี้เนี่ยตายหมดแน่นอนครับ เพราะตีออกมาหน้า 90 หลัง 90 เนี่ยแน่นอนว่าเก็บได้แน่นอนครับ 2 ตัว โยนคืนนะครับ ไปที่ตัวหลังครับ เราตีไปเลยครับ 180 damage ตัวหน้าครับ แล้วโยน 30 ครับ ไปให้มาชิมาชิระตัวหลังอ่ะครบไหมเอ่ย ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ต่อนะครับ มาชิมาชิระ เจ็บอยู่ที่ 90 damage นะครับ ทิ้งมือ1ใบนะครับ จั่วใหม่ไป2ใบครับ ทิ้ง1นะครับ จั่ว2มาชิมาชิระนะครับ โยนคืนนะครับ โยนกันไปโยนกันมาครับ อย่าปล่อยให้เขาโยนใส่เราฝ่ายเดียวครับ ต้องโยนใส่เขาบ้างอ่ะติดพลังงานให้กับตัวหลังครับ จากน้ำยาเพิ่มพลังของ N นะครับ นี่ครับ เอาตัวหลังขึ้นมาครับ ขึ้นมาในตำแหน่งต่อสู้นะครับ ตอนนี้กระดานฝั่งนี้ก็เจ็บหนักหลายตัวครับ มีการคำนวณ Energy ตัวเองเล็กน้อยครับ หน้า 90 หลัง 90 นะครับ ตัวหลังที่เจ็บไปก็จะเป็นมาชิมาชิระครับ จะโดนประมาณ 120 นะครับ น่าจะหมดสภาพพอดี เรียบร้อยครับ โอ้โห มาแล้วครับ ยูกิเมโนโกะ มาช้าไปครับ ท้ายเกมเหลือ2ไพ่แล้วครับ น่าจะไม่ทันแล้วงานนี้ นี่ครับค่อนข้างมีผลนะครับ ถ้าตั้งบอร์ดได้นะครับ อย่างที่บอก โปเกมอนแถวหลังเนี่ยเลือดจะไม่เยอะนะครับในยุคนี้ ถ้าโดนตีเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยยากมากที่จะแบบวิวัฒนาการขึ้นมาได้นะครับ หรือตัว sup ก็ตามแต่เนี่ยเลือดมากกว่า 70 ก็จริง หรือมากกว่า 90 ก็จริงครับเขาจะเสริมด้วย damage จากมาจิมาจิระเนี่ยแหละครับ เหมือนจะประกาศตีไปเลยครับโอลองเก้ครับ ตัวหน้า 180 นะครับ น่าจะหมดสภาพแล้ว ตัวหลังเล็งครับมาชิมาชิระคนดีคนเดิมครับ ทีนี้จะมีการเช็คสถานะตอนจบรอบนะครับ ก่อนเช็คสถานะครับ นี่ครับวาง 10 damage ให้กับโปเกมอนที่มีความสามารถทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวเองนะครับ ตัวเองนี่หมายถึงเฉพาะตัวยูกิเมโนโกะตัวเดียวนะครับ ที่เหลือโดนหมดเลยครับ 10 10 10 ครับ มี 1 ตัวโดน 10 ครับ ทิ้งการ์ดครับ1ใบแล้วจั่วครับ Hyper Ball ครับ ทิ้งการ์ดเพิ่ม2ใบนะครับ เลือกโปเกมอนจาก deck นะครับ1ตัวขึ้นมือเลยครับ เลือกเป็นเลชิลัมนะครับ เอาเลชิลัมขึ้นมือนะครับ ลงเป็นเลชิลัมของเอ็นครับ มาชิมาชิระครับ โยนคืนครับ ให้โอลองเกะเลยครับทำ damage ให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะถ้าตีปิดได้เนี่ยชนะเลยนะครับ งานวิจัยศาสตราจารย์ครับ ทิ้งหมดมือครับ จั่ว7ใบ พลังงานกับน้ำยาครับ2อย่าง มีไหมเอ่ย Prime Catcher ครับ เราผ่าน turn เลยครับ ตีปิดไม่ได้นะครับ เจ็บตัวละ10โซโลอาร์คตัวหลังนี่สุ่มเสี่ยงมากนะครับ เสี่ยงทั้งคู่ แต่ไพ่ในฝั่งของโซโลอาร์คยังนำอยู่นะครับ หนีครับ เอา damage ตามมาด้วยนะครับ ใช้เป็นเปปเปอร์ไปนะครับ เลือก item ติดโปเกมอนกับ item อย่างละ1ชิ้นนะครับ ตอนนี้โอลองเกะนี่งานหนักครับ คิดยังหนักเลยครับ หยิบอะไรมาแก้ดีสถานการณ์นี้ อาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ ต้อง take time นิดนึงนะครับ เพราะถ้าปิดโซโลอาร์คไม่ได้นี่จบแน่นอนครับ ไปหามยามราตรีครับ Digivolution ครับ เอาแล้ว จริงๆ ถ้าใช้ Digivolution ไปเนี่ยมันสามารถยกโซโลอาร์คครับกลับขึ้นมือได้ โดยที่ร่างพื้นฐานเนี่ยยังอยู่ แล้ว damage ที่วางไว้เนี่ยก็ยังคงอยู่ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเกินเลือดของโซลัวแน่นอนที่ 70 นะครับ น่าจะหมดสภาพแต่ไม่รู้จะเล่นท่านี้หรือเปล่า เอ๊ะ ติดออกมาเป็นดิสอีโวครับ แล้วตีปกติเลยครับ ตัวหน้า 180 ครับ แล้วโยนให้ตัวหลัง 30 damage ครับ ผิดจากที่คิดไว้นิดหน่อยนะครับ เหมือนจะลืมดิสทิ้งดิสทิ้งด้วยครับ ก็ยังคงมองว่าเลชิลัมตัวหน้าเป็นปัญหาอยู่มากกว่านะครับ ทางโซโลอาร์คเนี่ยถ้าหาพลังงานมาติดให้ได้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ search เป็น Net Ball ครับน่าจะใช้เช็ค deck ซะมากกว่าไม่เอาอะไรออกมานะครับ ทีนี้ก็ไพ่เสมออยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ take จากเลชิลัมไปแล้วก็มาชิระไป 2 ตัวนะครับ deck ของแมรี่เนี่ยเขาก็จะกระจาย damage ไปเรื่อยๆอย่างนี้ แต่อันเนี้ยจะไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ เพราะว่าตั้งยูกิเมโนโกะช้าไปนะครับ ไปหามยามราตรีครับ เลือกเป็นพลังงานพื้นฐานครับ แล้วติดเลยครับ ให้กับจิซากุมะครับ น้ำยาเพิ่มพลังงานของเอ็นครับ ติดให้กับโซโลอาร์ค ฮิฮิดารุมะหนีฟรีนะครับ เอาจิซากุมะขึ้นมา จิซากุมะเนี่ยเขาจะลดพลังงานจากท่าต่อสู้นะครับ ไปตามจำนวนไพ่ที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบ เอ๊ะ อะไรเอ่ย มีการคุยกันเล็กน้อย เอ๊ะทำไมไม่ติดให้กับ ตัวนี้เราตี จิซากุมะครับ เพราะว่าจิซากุมะเนี่ยต้องการ 1 ลูกครับ เพราะเขาจะใช้ท่าตีเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 5 ลูกครับ ซึ่งพลังงานเนี่ยเขาจะลดไปตามจำนวนของรางวัลที่ฝ่ายตรงข้ามเขาหยิบไป พูดง่ายๆคือตอนนี้ฝ่ายของแมรี่เนี่ยหยิบไป 4 เขาต้องการอีก 1 พลังงานครับเพื่อมาตี แล้วถ้าตีเนี่ยมันจะออก 240 damage ก็เพียงพอจะทำให้โอลองเกะหมดสภาพนะครับ ฝ่ายที่ชนะจะเป็นฝ่ายของโซโลอาร์นะครับ ก็ตามตำราเลยเอาจิซากุมะมาเป็นท่าปิดครับ เพราะว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าเกิดเราทิ้งพลังงานหมดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีพลังงานมาใช้ ในตอนท้ายเกมครับ แล้วก็จิซากุมะเนี่ยคือจะเป็นประโยชน์มากเลยในตอนท้ายเกมที่ไพ่เนี่ยเราเล่นกันไปเยอะละคือติดอย่างมากก็1 energy ครับ ก็คือตีได้เลย ถ้าชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ